ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Auto Scope TH วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดตอนนี้ นั่นก็คือ Mini Fortuner รถ SUV สไตล์พรีเมียมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีขนาดกระทัดรัดกว่า Fortuner ปกติแต่ยังคงความหรูหราแข็งแกร่งและ feeling แบบอเนกประสงค์ไว้อย่างครบถ้วน Mini Fortuner ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ให้ความลงตัวทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความคล่องตัวในเมืองแต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกขับขี่แบบรถ SUV ที่มีความมั่นคงนุ่มนวลและทรงพลังจุดเด่นที่สำคัญคือดีไซน์ภายนอกที่ปรับให้มีเอกลักษณ์แบบทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่ให้ความเฉียบคมเส้นสายตัวรถถูกทำให้กระชับและลู่ลมมากกว่าเดิมเพื่อให้ตอบโจทย์ความประหยัดและลดแรงต้านอากาศ กระจังหน้าถูกปรับให้มีความหรูหราแบบรถยุโรปมากขึ้น พร้อมเสริมด้วยโครเมียมเงางามที่ทำให้รถดูโดดเด่นและมีความพรีเมียม ตัวถังแบบทรงเหลี่ยมสไตล์ SUV ทำให้อารมณ์ของรถยังคงดูแข็งแรงและบึกบึน แม้จะถูกย่อส่วนลงก็ตามแต่เมื่อมองโดยรวมแล้วว่าจะเห็นว่ารถรุ่นนี้เน้นความแฟลต ความทันสมัยและความเรียบหรูแบบใหม่ที่สำคัญยังมาพร้อมสีตัวถังแบบขาวเงาวิ้งสไตล์ luxury ซึ่งช่วยให้รถดูสะอาด เรียบแต่พรีเมียมสุดๆ เมื่อมองจากด้านข้างของ Mini Fortuner จะเห็นเส้นสายที่คมชัดมีความสปอร์ตในแบบที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยให้ลุคโดยรวมดูดุดัน ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังรองรับการขับขี่หลากหลายสภาพถนน ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้รองรับการทรงตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางชันหรือเส้นทางท่องเที่ยวที่ต้องการความมั่นใจเป็นพิเศษ ด้านท้ายของรถก็ดูทันสมัยเช่นกัน ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่มีความคมชัดและสวยงามทำให้เวลาขับตอนกลางคืนดูโดดเด่นมากขึ้น สปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มความสปอร์ตและยังช่วยเสริมแอโรไดนามิกของตัวรถให้มีความนิ่งมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Mini Fortuner เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนพูดถึง เพราะได้รับการออกแบบให้ดูหรูหราแบบพรีเมียมและให้ความรู้สึกแบบรถรุ่นใหญ่ วัสดุภายในถูกเลือกใช้แบบคุณภาพสูง ทั้งบริเวณแผงคอนโซล เบาะหนัง และวัสดุตกแต่งอื่นๆ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อสร้างความรู้สึกโปร่ง นั่งสบายและใช้งานสะดวกคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพดีที่ให้ความคมชัดสามารถเติมเต็มความบันเทิงในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของพื้นที่โดยสาร Mini Fortuner มีขนาดกำลังพอดีนั่งสบายทั้งตอนหน้าและตอนหลัง เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถูกออกแบบให้ใหญ่พอสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวหรือคนที่มีไลฟ์สไตล์เดินทางบ่อย พนักพิงเบาะหลังสามารถปรับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จไฟหลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mini Fortuner ก็ถูกจัดเต็มมาให้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยเฉพาะในพื้นที่แคบ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันยังช่วยให้ง่ายต่อการจอดรถแม้จะเป็นพื้นที่จำกัดก็ตาม นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เพื่อทำให้รถมั่นคงทุกสภาพถนน เรื่องสมรรถนะ Mini Fortuner มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่เน้นความประหยัดแต่ยังคงแรงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีอัตราเร่งทันใจเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ขับง่ายแต่ยังให้ความรู้สึกมั่นคงบนถนน ระบบเกียร์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม และลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารทำให้ประสบการณ์ขับขี่โดยรวมรู้สึกหรูหราขึ้นอีกระดับ มาถึงเรื่องราคาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนอยากรู้ Mini Fortuner ถูกตั้งราคาให้อยู่ในช่วงที่เข้าถึงง่ายกว่ารุ่นเต็มขนาด จึงเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถ SUV พรีเมียมที่มีความคุ้มค่าและดีไซน์ที่โดดเด่น ราคาจำหน่ายของ Mini Fortuner จะอยู่ประมาณช่วงที่ทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากจับต้องได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า